คุณมีปัญหากับการหาที่เก็บกะละมังแบบนี้ใช่หรือไม่ ทีวีไดใหญ่ขอเสนอที่วางกะละมังแบบติดผนัง เปิดมาคลิปแรกก็ขายของเลย หนูน้อยชาวจีนเล่นไพ่นกกระจอก ขอบอกเลยว่า น่ารักหนักนะ มาเป็นเพลงเลยวุ้ย อุปกรณ์ช่วยแกะเมล็ดข้าวโพดทำจากไม้และฝาจีบ เจ๋งสะบัด ส่วนอุปกรณ์อันนี้น่าจะซื้อมาหรือเปล่า อือหือ น่าจะเป็นการทำราดหน้าหรือเปล่าครับ เพราะว่าน้ำในกระทะมันดูหนืดเหมือนน้ำราดหน้าเลย ว่าแต่ราดหน้ามีต้นกำเนิดมาจากฮ่องกงใช่ไหม ไปดูการทำโคมแดงจีนกันครับ เขานำกระดาษแข็งนะครับที่เป็นโครงของโคมมาใส่ลงไปในเครื่องหมุน แล้วก็เอาเชือกมาพันรอบๆโครง จากนั้นก็นำกระดาษสีแดงมาติดลงไป สิ่งที่เขาเอามาหั่นด้วยเครื่องหั่นหน้าตาแปลกๆนี้น่าจะเป็นกระชายหรือเปล่า หั่นได้ไวทันใจจริง มันเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ว้าวมากครับ แต่ผมไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรดีอ่ะ มันสามารถเคลื่อนที่ได้โดยใช้พลังงานลม แบบนี้แอบหลอนตอนที่มันเดินเหมือนกันนะ เพราะว่าขามันขยับยุบยับเลย ฝักบัวอาบน้ำเด็กรูปดอกทานตะวัน เพียงแค่จุ่มปลายท่อลงไปในอ่างอาบน้ำแล้วกดสวิตช์น้ำจะถูกดูดขึ้นไป แล้วปล่อยออกมาด้านบน เขาจะใช้มือเพียงข้างเดียวปั้นแป้งเป็นรูปอะไร โอโยโย มันคล้ายๆเปลือกหอยเลยนะนี่ ถึงแม้จะใช้แค่มือเดียว แต่ปั้นได้สวยเชียว จะนำไปห่อไส้ทำเป็นเกี๊ยวเหรอ ผมกล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่า นี่เป็นดอกไม้จากครีมแต่งเค้กที่ดูสมจริงที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลย มองแวบแรกนึกว่าดอกไม้จริง ดีเทลสุดจัด ถนนดูใหม่ขึ้นทันที เมื่อพี่เขาพ่นสีทับลงไป ว่าแต่ว่าสีที่พ่นลงไปนั้น มันเป็นสีสำหรับทาถนน หรือว่าเป็นน้ำยางมะตอยใครทราบบ้าง มองผ่านๆนึกว่าลูฟี่มารับจ็อบเสริม น่าจะเป็นกล่องไม้ที่ตกแต่งด้วยแผ่นกระเบื้องแผ่นเล็กๆหรือเปล่า มีการยาแนวตามขอบตามร่องกระเบื้องด้วย เพื่อความสวยงามยิ่งขึ้น มันช่างแจ่มว้าวกร้าวใจเสียจริง อือหืออาฮ่าแค่ดูเขาดึงเทปกาวหลากหลายสีออก ก็ทำให้ฟินไม่ยอก ผมหลับไม่อยากให้เทปกาวหมดเลยจริงๆ มันเพลินน่ะ มันคือฝรั่งแดงนะครับ แต่ไม่รู้ว่าสายพันธุ์ไหน เนื้อแดงฉ่ำยังกระแตงโมเนี่ย และดูเหมือนว่าจะไม่มีเมล็ดด้วยนะเนี่ย เรียกได้ว่าได้เนื้อแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย อันนี้ดีมีประโยชน์จริง มันคือที่ปิดช่องว่างเบาะนั่งรถยนต์ ป้องกันของหล่นตกลงไปในซอกเบาะ ฝอยขัดหม้อขัดกระทะแบบใหม่ มีด้ามจับมาให้ ทำให้ขัดถนัดยิ่งขึ้น หมดปัญหาฝอยขัดตำมือ รถเกี่ยวแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ บ่เคยพบเคยพ้อ ถึงจะจิ๋วแต่แจ๋วจริงหนอ โอ้ my gosh รถนำเที่ยวสะเทินน้ำสะเทินบก เรียกได้ว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ของการท่องเที่ยวเลยก็ว่าได้ ขับอยู่บนถนนดีๆ สามารถวิ่งลงน้ำได้ทันที ไม่ต้องต่อเรือให้ยุ่งยาก สุโคย นี่เป็นโรงงานผลิตรถยนต์ที่ใช้แขนกลหุ่นยนต์และเครื่องจักรเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมั้ง มันทำให้ผมอยากรู้จังเลยว่าพนักงานที่นี่มีกี่คน เฉพาะเท่าที่เห็นเมื่อกี้มีไม่ถึงสิบคนเลยมั้ง อาจจะเกินแหละแต่ผมไม่เห็นไง โย stick bomb แบบใหม่ แบบห้อยกับราวเหล็ก ถ้าเรียกให้ถูกต้องเรียกว่าบาร์เบลใช่ไหม เอ้า ดีดออกจากกันไม่หมดซะงั้น อย่างนี้มันต้องสะกิดอือเออ อ้าว เราจะไปทำการเป่าฝุ่นในรถยนต์กัน เป่าเพื่อให้ฝุ่นที่หลบอยู่ตามซอกหลืบ มันออกมาก่อนใช่ไหมครับ แล้วจึงค่อยดูดฝุ่นอีกที น่าจะเป็นเช่นนั้นแหละเนอะ เขาพ่นอะไรลงไปอ่ะ มันเป็นเส้นๆ คล้ายกับไส้โรตีสายไหมเลยครับ ผมดูคลิปนี้อยู่สี่ห้ารอบ ได้แต่นั่งงง เป็นไก่ตาแตก หรือมันใช้พ่นวัตถุเพื่อสร้าง texture ก็เป็นได้ ที่เครื่องจักรกำลังขูดกำลังเฉือนอยู่นั่น น่าจะเป็นก้อนพลาสติกนะครับ แม่แค่ดูเครื่องจักรกำลังขูด ก็ทำให้รู้สึกกูดได้ คล้องจองเฉย เขาจะนำดินก้อนนี้มาปั้นเป็นรูปอะไรไปดูกัน มีการนำมาอัดให้แบนประมาณนึงก่อน จากนั้นก็ใช้เครื่องมือเฉพาะนะครับ ในการขูดแซะดินเพื่อขึ้นรูปแบบนี้สรุปแล้วเขาปั้นอะไรครับเนี่ย ไปชมความเจ๋งของเจ้าเครื่องเลาะด้ายเครื่องนี้กัน เลาะโคตรเร็ว เพียงเวลาไม่กี่วิ ด้ายก็ถูกเลาะออกจากผ้าหายไปทั้งแถบเลย สูงจัดริบบิ้นมังกรพุ่งทะยานขึ้นไปบนฟ้า ราวกับว่ามันมีชีวิตยังไงอย่างนั้น พี่แกเล่นได้พลิ้วเป็นบ้า ยังกับนักยิมนาสติกลีลาประเภทริบบิ้นก็มิปาน รถคันนี้ใช้กล้องแทนกระจกมองข้างอย่างล้ำมาก ข้อดีคือทำให้มองเห็นได้ชัดขึ้น เพราะมันอยู่ข้างใน แม้ฝนตกหนักก็ยังเห็นได้ชัด มันช่างเป็นงานประติมากรรมที่งามล้ำประล้ำประเหลือ มีการเอากระจกบานเล็กๆมาติดประดับด้วย ว่าแต่ว่าสิ่งนี้มันมีไว้ใช้ทำอะไร ใช้ติดตกแต่งบ้านใช่ไหม ที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่เครื่องดัดไม้นะครับ แต่มันคือเครื่องไสไม้ให้เรียบ ไปชมงานประกอบเฟอร์นิเจอร์ไม้เจ๋งๆกันครับ ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นนั้นถูกออกแบบมาให้สามารถยึดกันได้ โดยที่ไม่ต้องใช้ตะปูเลย นี่คือคันธนูที่มีขนาดประมาณฝ่ามือเท่านั้นเอง ไปชมความแรงในการยิงของมันกันครับ ขอบอกเลยว่ามันแรงไม่แพ้คันธนูขนาดทั่วไปเลย ปิ้ว เอายังเหรอ ปิ้ว น่าจะเป็นการเก็บเห็ดหูหนูที่เขาได้ปลูกได้เพาะไว้นะครับ จะว่าไปแล้วอาหารที่มีเห็ดหูหนู และที่ผมเคยกินนั้นมีแค่สองเมนูเองก็คือพวกยำกับต้มจืดเห็ดหูหนู ที่เหลือผมนึกไม่ออกแฮะ แข่งกันจิ้มลูกโป่งใครจิ้มหมดก่อนได้กินเลย ตอนนี้ฝ่ายชายนำอยู่นะครับ พี่แกจิ้มแบบชิลมาก หันหลังจิ้มก็มา และเพราะความประมาทนั่นเอง จึงทำให้ฝ่ายหญิงไล่มาทันและชนะไป อุปกรณ์แบบนี้ก็มีด้วยหรือ มันคือแปรงสำหรับทำความสะอาดเข็มขัดนิรภัยโดยเฉพาะเลยครับ และนี่คือคราบสกปรกที่ถูกเช็ดออกมา อืย แม่เจ้า เจอรถติดของแท้ ติดกันยาวยังกับรถตู้เนี่ย แต่มีหกล้อ อ่างจากุซี่หรือจะสู้รถบรรทุกพี่ เอาซะผมเห็นแล้ว อยากได้รถบรรทุกบ้างเลย ว่างจากการรับจ้างขนของ ก็เอารถมาทำเป็นอ่างแช่น้ำผ่อนคลาย ไปดูการหั่นก้อนเต้าหู้ ให้มันกลายเป็นก้อนปุกปุยกันครับ นึกภาพไม่ออกใช่ไหมครับว่าปุกปุยยังไง ก็แบบนี้ไง อืม น่าจะเป็นการนำใบมีดนะครับ มาขัดให้เงา หรือไม่ก็เป็นการลับมีดน่ะสองอย่างนี่แหละ ถ้ามองผ่านๆนี่แทบไม่เห็นมีดเลยนะ ปลอกซิลิโคนถนอมสายชาร์จ มันจะช่วยป้องกันการหักงอของสายชาร์จ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้สายชาร์จขาดหรือชำรุด ทำให้สายชาร์จของคุณมีอายุการใช้งานที่นานขึ้น ใครจะไปคิดล่ะครับว่าอุปกรณ์ที่เห็นอยู่นี้ มันจะไว้ใช้ในการกระเทาะเปลือกถั่วแน่ น่าจะเป็นการตัดขอบผ้าที่มันทับซ้อนกันหลายๆผืนหรือเปล่า ผมขอตั้งชื่อเฟอร์นิเจอร์นี้ว่าโซฟาตะขาบละกัน ตัวยาวๆแถมเป็นปล้องๆเหมือนกันเลย สามารถจัดวางได้หลายแบบเลยแฮะ แค่ดูเครื่องตัดแผ่นโลหะแบบเลเซอร์ ทำไมมันฟินเฟอร์ เธอใส่ส้นสูงเดินมา และเหยียบขนมจนแหลกคาบาทา แล้วจากนั้นก็เดินจากไปไกลตา สิ่งนี้น่าจะถูกสร้างมาจากเครื่องพิมพ์สามมิตินะครับ อุบะ แค่ดูมันเลื่อนมันขยับ ก็ทำให้ฟินแล้วอะครับ นานี้ ผมนึกว่ามันแยกชิ้นกันอยู่เสียอีก แค่ดูเขาไถข้าวโพด ก็ทำให้รู้สึกดีโคตร จริงๆแล้วก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ แค่พูดให้มันคล้องจองเฉยๆ มันคล้ายข้าวเหนียวมูนเลยครับ แต่ว่ามีหลากหลายสี ไม่ได้มีแต่สีขาว ชอบตรงที่เวลาเสิร์ฟใส่ชาม เขาจะใช้อุปกรณ์ในการแบ่งชามเป็นช่องๆนะครับ เพื่อที่จะแยกข้าวแต่ละสีออกจากกัน ทำให้ดูน่ากินยิ่งขึ้น โอ้แม่เจ้า มันเป็นข้าวนึ่งใช่ไหมครับเนี่ย มีอะไรไหลออกมาจากด้านในก้อนข้าวด้วยก็ไม่รู้ครับ คล้ายๆซอสมะเขือเทศเลย เยิ้มเชียว ผมว่าต้องมีคนเห็นเป็นขนมทองม้วนเหมือนผมบ้างแหละ โคตรจะคือ แท้จริงแล้วมันคือเครื่องหั่นสไลด์เนื้อสัตว์นั่นเอง แต่ถ้าหั่นเนื้อสัตว์แบบไม่ได้แช่แข็ง มันคงไม่ม้วนแบบนี้ โอ้ไม่ เสียงดังจังเลยอ่ะ เพราะว่าเจอนกหู แฮ่นกฮูก อะเดี๋ยวนะ จากนกฮูกกลายเป็นแบทแมนเฉย อะไรคือความเชื่อมโยง คงไม่มีสินะ อยากทำเป็นรูปอะไรก็ทำ ไปดูการขึงเชือกเพื่อทำเป็นเบาะนั่งของเก้าอี้กันครับ สมมุติว่าเก้าอี้ราคาร้อยหนึ่งนะฮะ เฉพาะค่าขึงเชือกน่าจะปาไปเจ็ดสิบแล้วล่ะ ไม่ง่ายนะ ดูดี เป็นการจุดผงธูปนะครับ ที่ถูกจัดเรียงเป็นรูปคล้ายรูปดอกไม้ แต่เขาไม่ได้เอาผงธูปมาเรียงมาโรย โดยใช้แค่มือเพียวๆนะครับ เขามีแม่พิมพ์สำหรับโรยผงธูปเพื่อทำเป็นรูปร่างแบบนี้อยู่ อย่าเรียกว่าจักรยานล้อเดียวเลยครับ เรียกว่าล้ออย่างเดียวเลยดีกว่า ก็ยังอุตส่าห์ปั่นได้นะพ่อคุณ เก่งเกิน นี่มันคือโต๊ะหรืออะไรใครทราบบ้าง มีรูปปั้นนูนต่ำรูปมังกรด้วย แต่ที่เจ๋งสุดๆเลยก็คือมันไม่ทิ้งคราบน้ำไว้เลยอะ เอาดินมาปั้นติดกับกิ่งไม้แบบนี้ สิ่งนี้มันใช้ทำอะไรกันนี่ อย่าบอกนะว่าอันนี้คือทำเล่นๆแก้เบื่อตอนกำลังเรียนน่ะ เป็นการเล่นที่จริงจังเวอร์ กับการเรียนหนูทุ่มเทขนาดนี้ไหมลูก หยอกหยอกชอบตรงที่ใช้มือถือเปิดวิดีโอไฟนี่แหละ ไปชมการปั้นปทุมที่ใครได้เห็นเป็นต้องประทับใจ คำว่าปทุมนั้นก็แปลว่าดอกบัวนั่นเอง ไม่มีมุกอะไรทั้งนั้นน่ะ เพราะผมเป็นคนจริงจัง ไม่ใช่แค่จริงจังเฉยๆนะ แต่เป็นจริงจังจอมแก่นเฮ้ นี่มันคือขนมทองม้วนชัดๆ บ้าแล้ว ถ้าลบกระได้ง่ายขนาดนี้ คลินิกความงามคงเจ๊งอะ โอ้ my god เหรียญถล่มลงมาในช่องกลางแบบนี้ ก็คือได้ใช่ไหม เยอะมาก เอาไปแลกเป็นเงินได้จักบาทเนาะอยากรู้ เครื่องหั่นสไลด์เนื้อสัตว์เวอร์ชั่นสอง ถึงจะหั่นไม่เร็วเท่ารุ่นเมื่อกี้ แต่ก็หั่นออกมาได้บางและสวยงามไม่แพ้กัน น่าจะเป็นการทำน้ำตาลที่มีเสียงหรือเปล่า น้ำตาล ปี๊บ ไม่ดีก็ผ่านไป การทดลองฟองพุ่งปรี๊ด อันนี้ยังถือว่าเด็กๆนะครับ เพราะผมเคยเห็นแบบที่มันอลังการกว่านี้อีก มันคือเครื่องตัดขอบแผ่นโลหะส่วนเกินออกนะครับ และเมื่อทำการตัดเสร็จแล้ว ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ อ้าวยังเหรอ เอาใหม่เอาใหม่ เป็นแบบนี้ เนื้อสัตว์บดหุ้มด้วยกะหล่ำ ยัดไส้อะไรไม่รู้แล้วก็หุ้มด้วยเนื้อสัตว์อีกที มีเบคอนอีก โปรตีนแบบจุกๆ ไปดูการสกรีนรูปลงไปบนซาลาเปากันครับ คนนี้น่าจะเป็นนักฟุตบอลป่ะไม่แน่ใจ ไปชมส่วนหนึ่งของการผลิตแผ่นขัดกระดาษทรายซ้อนกัน ว่าแต่ว่าเขาใช้ความร้อนในการทำให้กระดาษทรายมันอ่อนตัว และพับลงไปอย่างนั้นหรือ เฮ้ย มึงจะกวาดฝุ่นกวาดขยะอะไรก็กวาดไป แต่มึงจะมากวาดชามอาหารกูไม่ได้นะ จากกระดาษย่นถูกพับเป็นดอกกุหลาบที่งามยิ่ง ดูเขาพับง่ายๆ แต่ออกมาสวยอิบอาย อุ้ยยา เปปป้าพิกโดนควักอะไรออกไปว่ะอ๋อขนม ใช้เครื่องตัดเหล็กหั่นหน่อไม้เลยเหรอ โหดเกิน ผมละเสียวมือเสียวมือ เอาวิธีการจุดพลุสวยๆ แต่ไม่เสียงดัง ไม่สร้างความเดือดร้อนมาฝากครับ Holy moly สวยกว่าดูพลุจริงอีก มันคล้ายๆการใช้บล็อกสกรีนเสื้อนะครับ แต่มันในรูปแบบของตัวปั๊มกระดาษ ซึ่งแต่ละตัวปั๊มนั้นก็จะให้องค์ประกอบของภาพที่แตกต่างกันไป และเมื่อปั๊มทับกันจนครบก็จะได้รูปสวยๆแบบนี้ อันนี้แปลกดีแฮะ มันเป็นหัวแปรงขัดที่เวลาใช้ต้องเอาไปต่อกับขวดฝาเกลียว เอาน้ำยาใส่ขวดแล้วขัดเข้าท่า แค่ดูเขาระบายสี ทำไมมันถึงได้ฟินจังนี่ แต่ถ้าระบายไม่สวยก็คงจะไม่ฟินน่ะ อืม อุบรา ไม่มีออกนอกเส้นเลยแม้แต่นิด กระชับความสัมพันธ์รักให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นด้วย หมวกมะละกอคู่รัก หมวกใบนี้จะทำให้คู่ของคุณตัวติดกันตลอดเวลา จะไปไหนมาไหนก็ต้องเดินเคียงคู่กัน จะแซงจะห่างกันไม่ได้ เดี๋ยวผมทำเสียงขวดโหลหล่นแตกให้ แต่คิดไปคิดมาผมว่าดูอย่างเดียวดีกว่า อย่าทำเสียงเอฟเฟกต์เลย เนาะ แค่เบิ้งขวดล่วงลงมาแตกพงเพลงมันคือสะใจแทวา ที่กำลังตัดอยู่นี้เรียกว่าเหล็กเส้นนะครับ แต่ถ้าเป็นเหล็กเมตรมันจะยาวกว่านี่ ไหนดูซิว่าจะมีใครสามารถแก้มุกนี้ให้ถูกได้ นั่นมันคือของเล่นรูปรถปลาฉลามใช่ไหมนะหรือว่าต้องเป็นปลาฉลามรูปรถ หรือว่าต้องเป็นรถรูปฉลาม เออสั่งมันเถอะ ไปดูการทำขนมสายไหมสไตล์อินเดียกันครับ จะเหมือนบ้านเราหรือเปล่านะ ว่าแต่ไม่เห็นมีหลอดหรือไม้ที่เอาไว้พันขนมสายไหมเลยแฮะ ฮะ จับยัดใส่ถุงอย่างนี้เลยเลย เขาใช้กระบอกโลหะ ตัดอะไรเป็นแผ่นกลมว่ะ ใช่แป้งหรือเปล่า เฮ้ย ทำไมเอาของกินมาเล่นอย่างนี้ล่ะลูก เดี๋ยวป้าตีมือหักเลยหยอกหยอกหยอกน้องเขาทำเองทั้งหมดเลยเหรอ จริงดิ มีน้ำใจซะด้วย เอาขนมที่กัดแล้วให้คนอื่นกินต่อซะงั้น ไปดูการใช้หัวแรงตัดขนแปรงแต่งหน้าแบบชัดตาแตกกันครับ เห็นขนแปรงแบบเส้นต่อเส้นเลยอ่ะ น่าจะเป็นการนำแผ่นโลหะกลมนะครับ มาทำการทุบให้เป็นแอ่งเพื่อทำเป็นกระทะขนาดใหญ่ หรือเปล่าไม่รู้ผมซุย เขาจะหั่นแอปเปิลเป็นรูปหงคู่ให้เราได้ดูกัน ดูเขาหั่นง่ายจัง ใช้มีดปัดซ้ายปัดขวา ปัดไปปัดมา เผลอแป๊บๆเสร็จแล้ว เป็นการรวมเส้นทองแดงเคลือบดีบุกที่อยู่ในสายไฟมาไว้เป็นเส้นเดียวกัน โดยการรวบมันมารวมกันแล้วบิดให้เป็นเส้นเดียวกัน ตรงส่วนนี้จะเรียกว่า drain wire นั่นเอง เป็นของเล่นที่เท่เวอร์ ดาบเลเซอร์แบบสองด้าน สามารถเปลี่ยนสีแสงไฟได้ด้วย เรียกได้ว่ายิ่งควงก็ยิ่ง cool เขานำตะข่ายมาหุ้มสลามที่มีสีสุดโสภา จากนั้นก็ทำการบีบสลามที่ถูกตะข่ายหุ้มอยู่ จนมันปริ้นออกมาจากรูตะข่ายเป็นตุ่มๆ แล้วก็ทำการตัดตัดตัด ป๊าดทำไมไข่มุกรูปทรงมันประหลาดประหลาดจัง ประหลาดเกิน ของแท้บอนี แต่ไอไข่มุกที่เป็นรูปหัวใจไม่น่าใช่ของแท้นะ ลูกนี้กลมกลิก perfect ไปเลย วันก่อนเจ๊แกมาแยกชิ้นส่วนหม้อหุงข้าว ส่วนวันนี้มาแยกชิ้นส่วนพัดลมงั้นหรือ เคยเป็นกรรมการห้ามมวยมาก่อนหรือเปล่าครับเนี่ย ถึงได้แยกเก่งอย่างนี้ จะบ้าหรือไรมันคนละแยกกันแล้วตัวเธอ กระจกเงารูปร่างประหลาดจัง เป็นแผ่นเล็กๆที่เรียงต่อกันอยู่สี่แผ่น น่าจะไม่ได้มีไว้ส่องเป็นหลักนะผมว่า คงจะมีไว้ประดับประดามากกว่า ซื้ออันเดียวติดไม่สวยนะ ต้องซื้อสี่อัน ไอแบบนี้พี่ใช้อยู่ มันเป็นตะแกรงกรองเศษอาหารในซิงค์ล้างจานครับ ด้วยความที่ตะแกรงนั้นมันลึกและมีรูมากมาย จึงทำให้เศษอาหารไม่อุดตันได้ง่าย ของเขาดีจริง เห็นไหมถ้าเป็นแบบเก่ารูมันจะน้อย อุดตันง่าย
เฮ้พวก ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะ แล้วเจอกัน